ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ พรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลศึกเจลีกไมจิยาสุดะคู่ระหว่าง คอนซาโดเร่ซัปโปโรพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพรุ่งนี้ โดยงานนี้จะเป็นการแข่งขันทางเจลีกนะผมนัดที่เจ็ดนะฮะจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะผมเป็นคู่ศึกแดงเดือดเลยไหมก็ประมาณนั้นก็ไม่ปานนะฮะ เพราะว่าเป็นการพบกันของสองคนไทยในถิ่นแผ่นดินญี่ปุ่นนะฮะก็คือคู่ของเจ้าเจชนาธิปสงกสินที่อยู่คอนซาโดเร่ซัปโปโรและคู่ของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันที่อยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเอง โดยงานนี้จะแข่งขันกันที่บ้านของซัปโปโรโดมนะฮะบ้านของเจ้าเจชนาธิปนั่นเองครับ เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มทางฝั่งคอนซาโดเร่ซัปโปโรกันเลยก็แล้วกันนะฮะวันที่สี่เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่งวันที่แปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบชนะคาชิมะแอตเลอร์ไปสองต่อศูนย์วันที่สิบสองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเสมอกับชนันเบมาเล่มาศูนย์ต่อศูนย์วันที่สิบแปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเสมอกับเวลกันตาเซนไดไปสองต่อสองและวันที่สิบสองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเสมอกับ เอฟ ซี โตเกียวไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ในวันที่สี่เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเสมอกับอุระวะเรดไดมอนด์ไปศูนย์ต่อศูนย์ วันที่แปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบชนะโชนันเบมาเร่มาสามต่อสองวันที่สิบสองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบแพ้ เอฟ ซี โตเกียวไปหนึ่งต่อสามวันที่สิบแปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบแพ้คาชิมะแอตเลอร์ไปสองต่อสี่และวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปสี่ต่อศูนย์ครับ โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งของเจ้าเจคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั้นก็มิเฮโรเปโตวิชนายใหญ่ของทางคอนซาจะหมดสิทธิ์ใช้งานชุนตะอาวากะกับมูซาชิซูซูกิที่ลงไปสามนัดยิงไปสี่ประตูที่โดนโรคเดี้ยงเข้าครอบงำนะฮะโดยเชื่อกันว่าเปโตวิชจะจัดทัพในระบบ สามสี่สาม ตามที่ทีมถนัดโดยจะมีเมสซี่เจชนาธิปสงกสินที่ลงไปหกนัดยิงไปหนึ่งประตูลงปั้นเกมทางกลับซ้าย ส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นทางอังเก้ปอสเทโกกูเทรนเนอร์ของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังไม่มีชื่อของยูกิซาเนโตะที่ลงไปหนึ่งนัดและก็ปักอิลกิลลงไปหนึ่งนัดที่ต้องพักรักษาตัวต่อคาดกันว่าเกมนี้ปอสเซโกกูจะก๊อปปี้สิบเอ็ดขุนพลมาจากเกมที่เปิดบ้านชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปสี่ต่อศูนย์เนื่องจากลูกทีมทำหน้าที่กันได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ส่วนสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันในคืนนี้นะฮะทางฝั่งคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั้น ก็มีดังต่อไปนี้ก็ได้แก่ทาคาโนริซูกิโนะอากิโตะฟุกุมุริเรวสเกะชินโดชุนตะทานากะฮิโรกิมิยาสวะคาซุกิฟูไกไดกิซุงะโคสุเกะชิราอิ โยชิอากิโคมาอิชนาธิปสงกสินแล้วก็นักรัฐนะฮะ โดยสภาพฝั่งทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ยูจิคาจิกาวะ เตียโกมาติน ชิโนสุเกะ ฮาทานากะ เรียวตะ โคอิเกะ ธีรทรบุญมาทัน ทาคุยะ คิดะ ทาคาฮิโร่ โองิฮาระ จุน อามาโนะ เทรุฮิโตะ นากากาวะ มาโกส จูเนียร์ และก็เอริก ลิมมานครับโดยนี้เป็นการโคจรมาฉากกันเองซะแล้วนะผมสำหรับเจ้าเจชนาธิปสงกสินกับเจ้าอุ้มของธีราทรบุญมาทันนะฮะต้องมาดูกันว่าในนาทีนี้ต้นสกัดของใครจะใช้ไล่กว่ากันซึ่งเกมนี้ก็เปิดมาโดยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่อมาครับผมมากกว่าทางคอนซะนะฮะซึ่งคอนซะต้องเป็นรองซึ่งพวกเขาได้เล่นในรังที่คุ้นเคยไม่พอฟอร์มในช่วงหลังก็เหนียวแน่นซะเหลือเกินนะฮะไร้พ่ายมาห้านัดเกมติดแล้วคงจะฟัดกับอาคันตุกะได้ไหวอย่างแน่นอนยิ่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก การจะเก็บชัยกลับไปไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แน่นอนครับในงานนี้ โดยผลสกอร์ที่แอดมินคาดว่านะผมในวันพรุ่งนี้นะฮะที่จะเตะกันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะต้องพ่ายทางคอนซาเลซัปโปโรไปอย่างแน่นอนนะฮะไม่หนึ่งต่อศูนย์ก็สองต่อหนึ่งแหละครับงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าใครจะเชียร์ใครแต่จริงๆแล้วใจผมก็ทุ่มไปทั้งสองคนนั้นเลยนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทรูวิชั่นไปต่อไม่ไหวแล้วยันกระทบหนักเผยชัดไม่ทิ้งบอลไทยอย่างแน่นอน โดยงานนี้ ทรูวิชั่นนะผมเผยไตรมาสสองย่ำแย่นะฮะโรงแรมถอนสมาชิกไม่จ่ายเงินกว่าครึ่งเพราะโดนรัฐบาลสั่งปิดป้องกันโควิด สิบเก้า แต่เข้าใจนะสถานการณ์ยืนยันรู้สถานะแล้วว่าไม่ได้ลิขสิทธิ์ใหม่แปดปีเลยวางผังและก็วางแผนรายการใหม่ไปแล้วเพราะมีต้นทุนจ่ายไปแล้วถ้าจะให้มาลากยาวถ่ายไทยลีกแบบเดิมคงจะไม่ได้แน่นอนเสนอทางออกทุกภาคส่วนต้องเข้ามาช่วยกันทั้งรัฐบาลและก็เอกชน โดยแจ้งแล้วนะผมว่าหากสมาคมฟุตบอลไทยนั้นจะถ่ายได้กี่คู่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ถ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นหากสามารถถ่ายครบทุกคู่ได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ก็พร้อมจ่ายให้หมดเผยชัดไม่ทิ้งฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนมีการหารือนอกกรอบกับทางสมาคมฟุตบอลไทยหากเอาเจ้าใหม่มาถ่ายทอดลงช่อง True Vision มาใช้แพลตฟอร์มของไตรมาสได้เลย โดยกันนี้นายองค์อาจประภากมลหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านมีเดียบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยนายพิรทนเกษมศรีณอยุธยาหัวหน้าคณะผู้บริหาร ด้าน Strategic Content and Public Affairs บริษัท True Corporation เดินทางเข้าหารือกับทางพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อหารือถึงประเด็นลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีก สองพันยี่สิบ โดยการหารือใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนจะได้ข้อสรุปแล้ว โดยนายองค์อาจประภาสกมลและผมหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านมีเดียบริษัท True Corporation จำกัดเปิดเผยมาว่าวันนี้ทาง True Vision ได้มีโอกาสมาคุยกับท่านนายกสมาคมฟุตบอลเนื้อหาคือว่าเนื่องจากการที่มีการเลื่อนการแข่งขันเรื่องของการวางแผนผังการเตะซึ่งทำให้มันกระชั้นเข้ามาในส่วนของจำนวนเกมเดิมที่วางแผนเอาไว้ที่ต้องจบในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงและเลื่อนออกไป แต่หลังจากที่ได้หารือกันสองรอบนั้น ครั้งนี้มาแสดงทางออกกับทางสิ่งที่ True Vision สามารถทำได้นั่นคือทาง True Vision เราสามารถที่จะถ่ายจำนวนคู่ที่ทางสมาคมจะวางผังไว้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนั้น เดิมทีเราคิดว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบ อาจจะจบในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ลักษณะจะสอดคล้องกับที่ True Vision ได้สัญญากับทางสมาคมฟุตบอลใน สี่ ฤดูกาล แต่ว่าปีนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่ามีโควิด สิบเก้า ที่กระทบไม่ใช่แค่เมืองไทย แต่กระทบไปทั่วโลกอีกต่างหาก ทั้งนี้ทั้งนั้น True Vision มีข้อจำกัด และมีความจำเป็นด้วยสาเหตุที่ว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า นั้นไม่ใช่มีเฉพาะนักเตะสโมสร หรือสมาคม มันมีผลกระทบที่เป็นทางลบกับทาง True Vision อีกด้วย โดยในช่วงไตรมาสสองจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ชมเรื่องเรตติ้งจำนวนสมาชิกมีลดลงไปบ้าง แต่ผลกระทบก็มีมากไปกว่านั้น คือสมาชิกที่เป็นภาคเอกชนที่เป็นโรงแรมที่เป็นสมาชิกของเรานั้นได้ยกเลิกกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะภาครัฐต้องปิดโรงแรมส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองคือไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ดังนั้นมีผลกระทบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ True Vision ระงับสัญญาณแล้วก็ไม่จ่ายเงิน ซึ่งเราเข้าใจได้แต่ว่าผลกระทบต่อ True Vision ในแง่ของรายได้มันมีมากเกินไป รวมไปกับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือการประมูลของฤดูกาลที่ แปด ฤดูกาลที่สมาคมวางแผนเอาไว้ทาง True Vision ไม่ได้ชนะลิขสิทธิ์ของ แปด ฤดูกาลข้างหน้า ซึ่งทำให้ True Vision ได้วางแผนผังและวางแผนรายการเอาไว้แล้ว ที่ทำตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ บางอย่างที่เราดำเนินไว้ก็ต้องทำต่อไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีต้นทุนอยู่ หากการที่เราต้องลากออกไปมันยากที่ทำได้ ผมเรียนท่านนายกสมยศมาว่าทาง True Vision ขอเสนอว่าหลังตุลาคมนี้เนื่องจากผลกระทบมันเป็นมหาภาคคือทั้งประเทศเลยนะ ข้อเสนอคือว่าอาจจะต้องให้ทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยไหม อย่างเช่นภาครัฐหรือแม้กระทั่งเอกชนมาช่วยกัน ในส่วนของวงการฟุตบอลเพื่อทำให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะฮะ ได้มีการหารือกันกับท่านนายก ซึ่งอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางที่สมาคมฟุตบอลจะนำเสนอไปทางภาครัฐนั่นเอง คือยืนยันตรงนี้เลยว่าเราจะจบในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นจะมาดูกันว่าจะมีหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยได้ไหม ผลกระทบของโควิด สิบเก้า ต่อรายได้ของ True Vision การทำธุรกิจของ True Vision เราก็ไปต่อไม่ไหวจริงๆ สำหรับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีก สองพันยี่สิบ นะฮะ ตอนนี้ True Vision เจ้าของลิขสิทธิ์ได้จ่ายเงินงวดแรกให้กับสมาคมไปแล้วมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท แต่เกมฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง ได้แข่งไปแล้วแค่ สี่ นัด ซึ่งมีมูลค่ารวมไม่ถึง สี่ร้อย ล้านบาทด้วยซ้ำไป และการกลับมาแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนนั้น ตามที่สมาคมฟุตบอลบอก ไปจนถึงสิ้นสุดสัญญาของ True Vision ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนั้น อาจจะยังไม่ถึง สิบ นัดด้วยซ้ำไป ซึ่งจากการคำนวณแล้วเงินลิขสิทธิ์งวดแรก สี่ร้อย ล้านบาท จะกินจำนวนแมตช์ราวประมาณแค่ สิบ แมตช์เท่านั้น เท่ากับว่าการจะกลับมาแข่งขันในวันที่ สิบสอง กันยายนนั้น ไปจนจบสัญญาของ True Vision วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สโมสรสมาชิกจะไม่ได้เงินเพิ่ม และอาจจะเป็นการเตะใช้หนี้จากเงินงวดแรก สี่ร้อย ล้านบาทที่ได้มาแล้วด้วยซ้ำไป อ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะคงจะต้อง ดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าทาง True Vision กับทางสมาคมฟุตบอลนั้นจะต้องแจ้งชี้แจงแบบนี้กันจริงๆเหรอเนี่ยผมว่างานนี้ทางสโมสรที่เป็นลีกล่างนะผมจะอยู่ยากแน่นอนนะครับงานนี้เพราะว่าเงินสนับสนุนจากสโมสรที่ได้มาจากสมาคมนั้นอาจจะไม่ทั่วถึงกันทุกสโมสรนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชิมิสึเตรียมสร้างรังเหย้าใหม่หลังร้องขอมาแล้วหกปี โดยงานนี้ เอ็น เอช เค นะผม New West ตีข่าวมาว่าทางชิมิสึเอสเพาเตรียมสร้างสนามแข่งแห่งใหม่ ใกล้กับสถานี เจ อาร์ ชิมิสึ Station โดยทานาเบะนายกรัฐมนตรีเมืองชิซุโอกะได้กล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าที่ดินใกล้กับสถานี เจ อาร์ ชิมิสึ Station เหมาะสำหรับสร้างสนามฟุตบอลใหม่หลังจากชิมิสึเอสเพาได้ร้องขอก่อสร้างสนามฟุตบอลใหม่ในเมืองชิซุโอกะเมื่อ หก ปีที่แล้วเนื่องจากสนามเหย้าเดิมอย่าง ไอ เอ ไอ Stadium นิฮอนไดระเริ่มทรุดโทรมและการคมนาคมไม่ค่อยสะดวกแล้ว โดยงานนี้คาซุยุกิโอตะผู้อำนวยการของทาง อี เนออส นะฮะซึ่งประกอบกิจการสถานีบริการน้ำมันของญี่ปุ่นได้ลงนามในสัญญากับจังหวัดเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินซึ่งอยู่ใกล้กับสถานี เจ อาร์ ชิมิสึ Station เพื่อใช้ในการก่อสร้างสนามแห่งใหม่โดยทางผอ.ของ อี เนออส นั้นได้เผยมาว่าที่ดินแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะสมนั่นเอง ส่วนนั้นนายกเทศมนตรีทานาเบะได้กล่าวมาว่าผมมีความรู้สึกว่าสนามกีฬา ไอ เอ ไอ Stadium นิฮอนไดระนั้นทรุดโทรมและก็ต้องปรับปรุงแก้ไขผมต้องการพิจารณาตัวเลือกต่างๆสำหรับการก่อสร้างในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ทางชิมิสึเตรียมสร้างรังเหย้าใหม่หลังที่ร้องขอมาแล้วหกปีนะผมจะไปดูกันว่าจะเป็นเช่นไรกันครับงานนี้เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชเจี๊ยบลั่นไม่กดดันพร้อมพาราชบุรีซิลตั๋วลุยแชมเปี้ยนลีก โดยงานนี้โค้ชเจี๊ยบสมชัยไม้วิวิไลนะครับผมขุนซือใหญ่ราชามังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ออกปากไม่กดดันในการคุมทัพแม้ผู้บริหารทีมจะวางเป้าหมายไว้สูงในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ที่ทีมต้องการไปโชว์ฝีเท้าในเวทีลูกหนังชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด มั่นใจเลยนะฮะลูกทีมนิ่งพอที่จะคว้าโควต้าได้สำเร็จอย่างแน่นอน เป็นทีมที่ทำผลงานได้น่าทึ่ง สี่ เกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ชนะรวดนะฮะ ยังไม่แพ้ใครเท่ากับจ่าฝูงอย่างแบงคอกยูไนเต็ดแต่ผลต่างประตูได้เสียนั้นเป็นรองเท่านั้น มีลุ้นยาวๆกับโควต้าไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ที่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะกำหนดให้ทีมอันดับที่หนึ่งและก็ที่สองได้เล่นรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่ม และก็ทีมอันดับที่สามและสี่ต้องเล่นรอบเพลย์ออฟ โดย สี่ เกมแรกที่ผ่านมาของทางราชบุรีมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชนะตราดไป สองต่อศูนย์ สอง ชนะสุโขทัยไป สองต่อหนึ่ง สาม ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สี่ต่อสาม และก็ สี่ นะผมชนะนครราชสีมาไป หนึ่งต่อศูนย์ ล่าสุดโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลกุนซือใหญ่ราชมังกรได้กล่าวมาว่า ผมไม่กดดันเลยนะ แม้ว่าผู้บริหารจะตั้งเป้าไว้สูงกับผลงานในปีนี้ โดยเฉพาะนะผมกับการไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาลหน้าที่ทีมต้องการไปให้ได้เป็นครั้งแรกของเขา โดยผมมีความเชื่อมั่นในตัวของนักเตะทุกๆคนทั้งศักยภาพของพวกเขา โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจที่ทุกคนเองก็อยากจะให้ได้ไปเล่นถ้วยเอเชียนะ เป็นเกียรติประวัติของตนเอง ผมมั่นใจมาว่าทีมราชบุรีนั้นจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนครับ นี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะโค้ชเจี๊ยบลั่นเลยนะผมว่าไม่กดดันนะฮะใครที่จะปรากฏดันโค้ชเจี๊ยบนั้นฝันไปเลยครับเพราะว่าโค้ชเจี๊ยบมาแบบหนักแน่นอย่างแน่นอนในปีนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าถ้าบอลไทยลีกนั้นกลับมา restart แล้วจะเป็นเช่นไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยก็ได้นะครับผมไทยลีก restart ในวันที่ สิบสอง กันยายนเช่นเดิมครับโอ้โหเสียใจจริงๆนึกว่าจะได้เตะเร็วกว่านี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ครั่งบอลไทยครับ